จุ๊บจุ๊บ ขอบคุณครับ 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 Good morning. Good morning. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้ากินข้าว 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 สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมยัง สวัสดีครับผม โอป้า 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 เอาหัวเราะยัง
ป้าครับ
หัวเราะ <laughs> หัวเราะ หัวเราะเลย พี่ก้องเหรอ ใครเด้อ ใคร ใคร อุรันเหรอ ใครเด้อ ใคร ใครเด้อเอาไม้เร็วมา อุรันเหรอ ไอ้เต้เหรอ เต้ดื้อเหรอ เต้ดื้อเปล่า ขอบคุณครับ ขอบคุณ เก่งมาก สวัสดีค่ะ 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 คุณป้ากินข้าว Happy birthday Happy birthday to you. Good morning. Good morning. I love you. จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ อุป้า Good morning ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งมาก Good morning. Good morning. Good morning. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก่งมาก คุณป้ากินข้าว
ป้ากินข้าว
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 ใครดื้อ ใคร ใครมันดื้อ เต้เหรอ เต้ดื้อใช่ไหม คุณป้าเอาไม้เรียวมา คุณรอนเหรอ ฮะ ใครดื้อลูก คุณรอน คุณรอนเหรอ คุณรอนดื้อเหรอ พี่ก้องเหรอ เอาไม้เรียวมาเลย เอาไม้เรียวมาตีเลย ฮะ เต้ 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 ป้าครับ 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 เต้ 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 อุลาน อุลาน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ Happy birthday หนึ่ง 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 สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ เก่งมาก เต้ เต้ Happy birthday Happy birthday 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 I love you จุ๊บจุ๊บ พ่อครับ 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 ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เก่งมาก
ป้าหิวข้าว
ป้าหิวข้าว
เก่งมาก ใครเด้อ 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 ไม่ใช่อูเหรอ พี่ก้องเหรอ ใครเด้อ ใครเด้อ ใคร ใคร ไม่ใช่ ถามว่าใครเด้อ พี่ก้องเหรอ แม่จ๋า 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 พี่ก้องเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งมากครับ ขอบคุณ เก่งมากครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หัวเราะ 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 <laughs> 10 ล้อมายัง 10 ล้อมาแล้ว ไปปูน ปูน 10 ล้อมาแล้ว พี่ก้องเหรอ อูลอน อูลอน 10 ล้อมายัง 10 ล้อมายัง หัวเราะ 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 <laughs> แม่จ๋า ป้ากินข้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning. Good morning. Good morning. เก่งมากครับ กินดีๆ สิ Happy birthday.
Happy birthday.
I love you.
Happy birthday.
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บยัง จุ๊บจุ๊บ ใครเด้อ ใคร เต้เหรอ ใคร เต้ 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 เต้ครับ อุป้าครับ อุป้าครับ ป้าครับ อุป้า อุป้า ใครเด้อเนี่ย ใครเด้อ เอาไม้เดียวมาเด้อ ใคร อูรันหนา อูรันหนา ใครเด้อ ใครเด้อ อูรันหนาพี่ก้องเหรอ พี่ก้องเหรอ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสอง อะไรอ่ะ พ่อเด่น แม่จ๋า แม่ อุป้า แก้วเรียกแก้วยัง แก้วจ๋า แก้ว อุป้า ป้าหิวข้าว เก่งมาก สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก ลาเต้ ลาเต้ เรียกเต้นะ เต้ เต้ กินให้มันดีๆ ดูกินเด้ดูกินเด้ พี่ท่ากินเหรอ ป้าดื้อ ป้าดื้อเหรอ พี่ก้องเหรอ พี่ก้องตลอดอ่ะ กินอะไรอย่างนั้นอ่ะ แม่ เรียกแม่ก่อน แม่ อืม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  อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก่งมากค่ะ หกหมดอะกินอย่างเงี้ย Happy birthday Happy birthday to you Happy 1 2 3 4 5 Good morning Good morning แก้ว แก้ว อูป้า อ่ะสิบล้อมาแล้ว สิบล้อมาแล้ว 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 ไม่ใช่พี่ก้อง สิบล้อมาแล้ว สิบล้อมาแล้ว ปูนปูนแล้ว สิบล้อมาแล้ว ขี้ก็ตกใจอ่ะ อูลาน อูลาน แม่จ๋ายัง แม่จ๋า แก้วเหรอ โอ้ป้า ป้าครับ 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 กินอะไรอย่างเงี้ย พี่ก้องเหรอ ใครดื้อ อูลอน ใครดื้อ อูลอนเหรอ ใครดื้อ ใคร อูเหรอ ใคร
ปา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 
ใครดื้อ สิบล้อมายังอ่ะ
ปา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 
เออสิบล้อมาแล้ว
ปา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 
เออสิบล้อมาแล้ว ไม่ใช่พี่ก้อง
ปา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  เร็ว ปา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 
สิบล้อมายัง
ปา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้แต่สวัสดีอ่ะไม่ยอมสิบล้อ สิบล้อมายัง ฮะ ป้าครับ โอ้ป้า โอ้ป้า ป้าครับ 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 โอ้ยกินอะไรบ้าคลั่งขนาดนั้นเจ็บ
ป้ากินข้าว
อูป้ากินข้าว
ป้ากินข้าว
ครับ
ปา ปาปาปา
สิบล้อให้แม่ทีนึงเร็วแม่จะไปแล้ว สิบล้อ
ปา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 
แก้ว
ปาปาปา
Good morning โอป้า10
ปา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 
ล้อมายังอ่ะ10 ล้อมาก่อนเร็ว เร็ว Happy จุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้าผม สวัสดีจ้าผมก่อนเลย สวัสดีครับผม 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 แม่จ๋า เฮ้ แม่จ๋า แม่จ๋า10 ล้อมาละ10 ล้อมายัง หัวละ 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 <laughs> สวัสดีจ้าผมสวัสดีจ้าผมเลย หัวเราะด้วย หัวเราะ <laughs> หัวเราะ เตะ หัวเราะ <laughs> สวัสดีจ้าผม สวัสดีจ้าผมเลยเหรอ ขอบคุณ เก่งมาก หนึ่ง หนึ่ง
ปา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 
อ่ะ10 ล้อมาอีกแล้ว หนึ่ง หนึ่งสอง
ปาปา
ไม่ปาดเลยอะ
ปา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 
ใครเด้อ ใคร ใครเด้อ อูหลา แอบ บักขับ แอบ สวัสดีค่ะ
ปาปาปา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะ กินบ้าคลั่งมากเลย โอป้ายกข้าว โอป้าครับป้ากินข้าว ป้ากินข้าว เก่งมาก แม่จ๋า แม่จ๋า ป้าครับ Good morning Good morning Good morning ครับ กินดีๆดิ ใครดื้อเนี่ย อุป้าดื้อเหรอใครดื้อ ใครดื้อ อุลาน เต้ล่ะ เต้ เต้ หัวเราะ หัวเราะหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday ขอบคุณ ขอบ เก่งมาก